มาแล้วนะคะ การชงกาแฟของเพนกวินอากิราโกกิ ถึงเวลาแล้วนะคะที่บุญนาจะชงกาแฟกับกาอากิราโกกิ แล้วกาแฟที่บุญนาจะชงวันนี้ก็คือกาแฟของบูคอฟนะคะ เป็น blend ของ Happiness Spreader มันเป็นกาแฟที่ออกมาแบบเป็นโทนที่บุญนาชอบมากนะคะ มันมันจะออกแบบช็อกโกแลตหวานๆเลย แล้วก็รสชาติแบบคุกกี้เลย ชอบอันนี้มาก แล้วเรามาดูว่าชงกาแฟกับอากิราโกกิมันต่างกันยังไง มันดียังไง มาดูกัน ตั้งค่าอะไรได้ได้แบบดีมากอะ่ะ มันไม่มี delay เลยอะ่ะ <laughs> โอเค ชั่งเมล็ดกาแฟก่อนนะคะ แบตหมด โอเค สิบหก กรัม แล้วก็ปรับให้มันหยาบๆนะคะ ต้องบดให้ทันอากิราโกกินะคะ ลองดูว่ามันเร็วแค่ไหน ต้มน้ำที่อุณหภูมิ แปดสิบแปด องศานะคะ แล้วก็ตอนนี้ หกสิบหก เร็วจริงๆ อุณหภูมิขึ้นเร็วจริงๆ แปดสิบหก องศา เสร็จแล้ว ยาประมาณนี้นะคะ เราเราจะรีบล้างกระดาษนะคะ ขนาดแค่ล้างกระดาษนะคะ รู้สึกว่าถนัดมากเลยอะใส่กาแฟลงไปนะคะ หอม ใช้กาแฟ สิบหก กรัมนะคะ บดหยาบ แล้วก็ใช้น้ำที่อุณหภูมิ แปดสิบแปด องศา แล้วก็เทน้ำจนครบประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็จบที่ สอง นาที Blooming เป็นการคลายแก๊สใช่ไหมคะ ก็เทลงไปประมาณ หกสิบ กรัมนะคะ โอเค แล้วก็วนจากตรงกลาง เบาๆ อู้ เทน้ำได้ดีมาก จากตรงกลางไปข้างนอกนะคะ Control flow rate ของน้ำได้ดีมากเลยอะโอเค สุดท้ายเทตรงตรงกลางนะคะ ว้าว โอเค ตอนนี้เรารอรอให้กาแฟไหลถึง สอง นาทีนะคะ ที่บุญน่าสังเกตได้เลยค่ะว่าก็คือด้วยการที่เขาออกแบบให้อันนี้มันมันแคบอะค่ะ มันไม่ค่อยได้ชน <laughs> มันไม่ชนตรงนี้บุญน่าชอบเวลาชนชนเอ่อเวลาชนชนชงชงชน เวลาชงกาแฟใช่ไหมคะบุญน่าจะชอบเอาอันนี้มาชนกับตัว dripper แต่อันนี้ก็คือแบบยังไงก็ไม่ชน ยังไงก็ไม่ชนดีมาก รู้สึกว่า control การไหลของน้ำได้ง่ายมาก ได้ง่ายกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ากาตัวอื่นที่บุญนาเคยใช้ก็คือแบบต้องเอียงเยอะๆ <laughs> ถึงจะให้น้ำไหลออกมา รู้สึกว่าด้วยความที่ว่ามันมีพุงอันนี้ใช่ไหมคะ มันทำให้น้ำมันอยู่ center กว่า แล้วก็เทน้ำไม่จำเป็นต้องเอียงเยอะ ใช่เลย <laughs> ลองชิมฝีมือของบูน่านะคะ แก้ว production ขอแก้วหน่อย บูน่าไม่มี production นะคะ ใส่เอง <laughs> โอเค ลองดูนะคะ อืม โอเค <laughs> เวอร์ อืม อืม คุกกี้ของฉัน <laughs> เราทำให้รสชาติของกาแฟดี ถ้าเราสามารถควบคุมการไหลของน้ำได้ดี นั่นหมายความว่ากาแฟจะออกมาดี <laughs> กาแฟอร่อยมากอะ Happiness Spreader นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อที่ Blue Coffee ได้เลย Happiness Spreader แล้วก็ ถ้าสนใจอันนี้ อันนี้เป็นการลงทุนที่ดีมาก <laughs> จริงๆอะค่ะ อันนี้เป็นการที่บุญนาชอบจริงๆ ก่อนที่ Blue Coffee จะนำเข้ามา ก็คือบุญนาชอบมาก แล้วดีใจมากที่ตอนนี้มีขายแล้วนะคะ อันนี้เป็นของบูน่า เพนกวินของฉัน ถ้าอยากจะลองทำที่บ้านนะคะ บอกบูน่าบูน่าอยากจะรู้ว่าในคอมเมนต์ว่าออกมาเป็นยังไง <laughs> แล้วก็ถ้าชอบนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อ Akirakoki ได้ในเว็บไซต์ของ Blue Coffee แล้วก็ในเพจของ Blue Coffee นะคะ เดี๋ยวบูน่าจะเอาลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็กาแฟ Happiness Spreader ดีมาก ดีจริงๆ ชงเป็น dripper แล้วก็ชงเป็นเอสเปรสโซ่ได้ด้วย เป็นกาแฟที่มันใช่เลย <laughs> อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ Beijos Tchau, tchau!